3 2 1
สวัสดีครับผม รายการคนเหนือโลกเหนือจักรวาลเหนือพิภพนะฮะเราวันนี้นะครับเราจะไปพบกับ คนแปลก นะฮะว่าแปลกยังไงหรือว่าคนเด็ดคนดังคนที่มันเหนือโลกนะครับเดี๋ยวตามผมมาครับ
มีซุ่มด้วยเหรอ
ก็ทางบ้านแนะนำมานะครับสวัสดีครับผมสวัสดีครับมีคนแนะนำผมมานะครับบอกว่ารูปที่คุณให้มานะครับ
ครับ
ไม่ทราบว่าคุณชื่ออะไรครับ
ผมเหรอครับ
ครับ
ชื่อผมเอาชื่อยาวๆสั้นๆครับ
แล้วแต่ครับแล้วแต่ครับเต็มมา
เอายาวเต็มๆเลย
อ๋อชื่อผมนะครับ
ครับ
ผมชื่อชาญ โซโลสิงโตเห่าพระเอกขี่เต่าตกก็ตายผมเป็นใครเป็นอย่างนี้ไม่มีใครระบุแม้แต่ผีลงหูไม่ระบุชื่อผมได้
ครับ
เรียกง่ายๆว่าชาญเฉยๆก็ได้ครับ
ครับผมฮะ
ครับ
คุณชานะฮะไม่ว่าได้ คุณมีความสามารถอะไรมั่งคุณทำอะไรได้มั่ง
อ๋อผมมาเป็นดารานะดาราผมเล่นได้ทุกตัวเลยดารา
คุณเป็นดารา
ใช่แล้วดาราน่ะ
คุณเล่นอะไรได้มั่งครับในบทเนี้ย
โอ้โห ดารานี่ผมมาเล่นได้ทุกตัวไม่ว่าจะเป็นดาวร้ายดาวดีดาวยี่ดาวยวนดาวกวนดาวจูบดาวรูปดาวคำดาวงัดดาวแงะดาวแซะดาวโป๊ดาวตลกดาวซกงกแถมดาวลูกไก่กุ๊กกุ๊กผมก็เล่นเป็น ครับ
ไม่ทราบว่าคุณเป็นอะไรได้อีกฮะนอกจากดาราเนี่ย
ผมเป็นสตันครับสตัน
สตัน
ใช่แล้วกระโดดถีลังกา
โอ้ ครับ
กระโดดตีลังกาถีบหน้าหงายท้องนั่นแหละ
แบบ อ๋อ
มวยแขนแล้วหักแขนหักขามวยพม่า
โอ้ ครับ
มวยลาวสีกส่งเสือมุนุยปุ้ยอาวุธทุกชนิดผมใช้คล่องใช้หมดทุกอัน
อ่ะ ครับ
ไม่ว่าจะเป็นเหล็กปูนช้างไม้หน้าสามซามูไรมีดสั้นมีดยาวปืนสั้นปืนยาวปืนกระหนักปืนกระเบาปืนลูกไหปืนลูกหินเครื่องบินผู้ตลายคอปเตอร์บินตับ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 เรื่องวิวตู่วิวตู่เอาตายเอาเจ็บเจ็บเจ็บไปหาพยาบาลที่ต้องพยาบาลถามว่าพี่จ๋าเจ็บตัวนี้จ้าพอเจ็บตัวนี้จะมองตาควายเห็ดปิ้งจุดๆปืนกระก้าตัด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 
ครับผม
ได้หมดครับ
ครับผมนอกจากเป็นดาราเป็นสตันเป็นอะไรได้อีกครับ
โอ้ยเป็นได้หลายตัวนักข่าวผมก็เล่นผมก็เล่น
นักข่าว
ใช่ผมจะเอาข่าวอะไรได้หมดแม้ว่าข่าวดังข่าวเด็ดข่าวด่วน
ไหนนะ ทุกข่าวเปล่า ครับ ครับ
จะเอาอะไรมีทุกข่าว
ลองนะครับ
ต่อไปเป็นข่าวเด็ดเมื่อวานนี้ตั้งใจเอาไม้สอยมะม่วงแดกว่าบังเอิญมะม่วงมันอยู่ต่ำเลยใช้มือเด็ดจบข่าวเด็ดต่อไปเป็นข่าวดังเมื่อวานนี้นั่งขับมอไซค์ไปอยู่ดีๆยางรถ10
ครับ
ล้อมันระเบิดตูมแตกดังชิบหายไปป่วงแตกดังชิบหายว่าโคตรดังเลย
ครับ
จบข่าวดังต่อไปเป็นข่าวด่วนรถไฟวิ่งออกชานชาลาที่กรุงเทพไปหาดใหญ่ไม่จอดรับผู้โดยสารไม่จอดรับที่ไหนเพราะมันด่วนด่วนจริงๆ ครับความสามารถผมมีเยอะ
ขนาดนั้น เยอะเลยครับมีอีกไหมฮะมีอีกไหมฮะ
เยอะ ไม่ มีพี่น้องผมก็มีหลายคนมีแต่ความสามารถไม่ว่าจะมี พ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้าอา
ทั้งโคตรนี่นะครับ
ใช่พ่อมีพ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้าอาปู่ย่าตายายปู่ทวดตาทวดย่าทวดยายทวดพวกพ้องน้องพี่ทั้งสุภาพบุรุษและสตรีและอีแอบมีหมดครับ
ครับ
ครับ
เฮ้ย
ครับครับ
มึงอะไรกันนักกันหนาวะ
อ่าฮะ
บ่นอะไรก็ไม่รู้
อ่า
โอ้ยคนจะหลับจะนอนโอ้
คนจะนอนเฮ้ย
ยบ่นอะไรกันนักกันหนาเว้ยโอ้ย
ไปแล้วครับ
ควาย
ไปแล้วครับ
ครับก็งานเข้าแล้วนะครับก็เดี๋ยวผมก็ขอจบข่าวแค่นี้ก่อนนะครับไปก่อนนะครับผม
จะนอนเนาะ